ถ้าเราอยากรวย เราต้องแก้ที่โลกภายในของเราก่อน ตอนนี้เรามีความรู้สึกอย่างไรกับเงินคะ เงินหายากเหลือเกิน ทำไมกว่าชีวิตเราจะได้เงินมาช่างเหนื่อยยากเหลือเกิน คำพูดพวกนี้มันคุ้นๆไหมคะ ชีวิตลำบาก ชีวิตต้องสู้ ทำอะไรก็ต้องแลกมาด้วยความเหนื่อย คำพวกนี้มันคุ้นๆไหมคะ มันคุ้นมากๆเลยนะคะ เหมือนคำที่เราเคยได้ยินมาตั้งแต่เด็ก เราเคยได้ยินไหม เงินหาง่าย ทุกอย่างเป็นไปได้ ชีวิตเราเป็นไปได้ เราเก่ง เรายอดเยี่ยม เรามีความสามารถ เรามีสมองเงินล้าน ทุกอย่างเป็นไปได้ง่ายๆสบายๆ เงินหลั่งไหลเข้ามาหาฉันทุกทิศทุกทาง เราเคยได้ยินแบบนี้ไหมคะ ตอนเด็กๆ นี่คือสาเหตุหลักที่ทำให้เราไม่รวยสักที พอเราอยากได้เงิน เราอยากรวยนะคะ ไอ้คำพูดพวกนี้ที่มันสะสมมาตั้งแต่เด็ก มันบล็อกเราไว้หมดเลยนะคะ พอเราอยากได้เงิน จะได้ไปได้ยังไง เงินหายาก เศรษฐกิจไม่ดี เราดูข่าวมาตั้งแต่เด็ก ทุกคนดูข่าวไหม มีข่าวเคยบอกไหมว่าเศรษฐกิจดีนะคะ มีแต่เอาข่าวลบๆ ข่าวที่เศรษฐกิจไม่ดีโรงงานเจ๊งมาให้เราฟังทั้งนั้นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราอยากรวยนะคะ เราต้องเปลี่ยนแปลงที่โลกภายในของเราก่อนนะคะ ลบไปเลยนะคะ ไอ้คำพูดที่แบบเงินหายาก เหนื่อยยาก ลำบาก ชีวิตต้องสู้ ได้อย่างเสียอย่างนะคะ ฟังเพลงมานะคะ ไม่เอาแล้วนะคะ เปลี่ยนที่โลกภายในของเราก่อน เงินหาง่าย ฉันมีความสุข ฉันเก่ง ฉันทำได้